วัสดีครับพี่มีคนทิ้งเพื่อนนะพี่ซูซี่โอ้โห
ใครทิ้งใครทิ้งไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ดีเลยโอ้เกิน
โอ้ไม่ดีเลยโอ้โหเนี่ยมาโอ้
ใช่ไม่ดีเลยไม่ดีเลยพี่นะ
อะไร ครบอีก17 mission ผมจะผ่านเนี่ย
น่าค่อยๆเล่นไปกันดิไม่ต้องเล่นเลยเยอะ
โคตร
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่ที่ตัวละครเปลี่ยนตัว
ๆเห็นสังเกตดีๆพี่สังเกตดี
เป็น
อันนี้ตัวผมอันนี้ตัวผมอันนี้ตัวผมอย่ามาแย่งผมด้วยเวย
ไอ้ดำ ครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาทาง
แต่ผีไอ้เฮียแม่ง
ๆใช่
โกชากลางลาว
เรา มาใครเปิดคลิปใครเปิดคลิปคุณรถใครเปิดคลิป
นะไปเปิดด้วยกันพร้อมกันเลย
อ่ะผีไอ้ผีเปิดผีเปิดไอ้ผีเปิดผีเปิด
เปิดพร้อมกันเลยเนี่ยพูด
ทำไมอยู่ๆเสียงมันก็ดังวะ
อ๋อมันก็แค่ตอนเข้าเกมนะพี่แล้วหูก็จะพังไว้
โอ้แล้วคุณต้องทำอะไรบ้างวะแล้วเข้ามาแล้วโดด
เก็บไฟฉายเก็บไฟฉายพี่เก็บไฟฉายเก็บไฟฉายเดี๋ยวเขาเก็บเข็มกัน
หลอดหนึ่งสิ
กดแท็บเหรอนี่ไงกดแท็บเลือกใช้ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใช่ ไม่กด Q เพื่อดูกด
ฮัลโหล
Q เพื่อดูเพื่อนเนี่ยดูเพื่อนเลย กด Q กด
ดูเพื่อนยังไงวะ
Q ไงกด Q ทีหนึ่งมันจะสแกนหาเพื่อนว่าเพื่อนอยู่ไหน
อ๋อโอเค
โดยดี กดที กด V เนี่ยเดี๋ยวก่อนนั้นสังเกตไหมที่มันมี
กู โคตรเกลียดกูโคตรเกลียดแผนที่เลยที่ไม่รู้ว่ามีไปทำไมเดี๋ยวมึงเห็นไหมข้างบนอะ
พี่มึงสังเกตไหมที่ตัวเลขมันจะมีเลขหนึ่งน่ะนั่นคือชีวิตมึงเว้ย
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว
ถ้า
ทำไมมีคนได้มีคนสองเดี๋ยววะ
ไปตามเลย
กูนี่แหละไปเก็บหุ่นตรงนี้มาเนี่ยตามหาหุ่นเนี่ยแหละเพื่อเป็นพลังชีวิตตายได้สองสามรอบ
อ๋อโอ้
อ๋อกดได้ทุกคนนี่หว่าคนนั้นไม่ต้องมากดด้วย
อ้าว
เฮ้ย
นี่เราตายได้สองเราได้ใช่
กด control ย่อ แล้วกด Z นะกด Z นอนไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ปุ่มซัดกูพัง
<laughs> ชนเราศึกษาโอ้ซื้อใหม่ดิ
ไป
ไม่พี่มีคีย์บอร์ดราคา99 บาทกดแทนอยู่
ไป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 เรามีเพื่อนแล้วหนึ่งละสามคนแล้วเราต้องกลัวละ
ไปรู้สึกสบายใจแล้วไม่ค่อยกลัวเลยแล้วมีเพื่อนเยอะเนี่ย
ใช่แล้วเว้ยมีกูอยู่ทั้งคนโน้ต
เฮ้ยในนามของพีที่ผู้เล่นใหม่พีนำหน้าดิ
ได้เลยมา
เออเออไปดำหน้าดิ
ไป
พีแนะนำให้เดินนะแนะนำให้เดินก่อนไม่ต้องวิ่งไม่ควรวิ่ง แนะนำให้เดินอย่างเดียว
โอ้ถ้าเกิดกดปิดไฟเลยเป็นอะไรปะโอ๊ต
ฮะเดินไปเรื่อย
กดปิดไฟเลย
ไม่มันก็จะมองไม่เห็นทางไง
ไปเองไปเองแล้วเราก็ ไปนี่ไปผีคนเดียวดิ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
อ๋อเพื่อนเราน่ะ
Listen, it's better not to make noise in this forest.
เอ้าไม่กูส่งเสียงดังแล้วกูจะคุยกับมึงยังไงอ่ะ
ไป
<laughs> พี่
รถไปพีไปคนเดียวรถ
เดินช้าๆก่อนถ้าเจอผีค่อยวิ่งโอเคไหม
โอเคกูยังไม่กดชิปเลย
เจอผีค่อยวิ่ง
อ้าวกวนแล้วกวนแล้วมาเร็ว
เออเนี่ย นี่ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ลงบ่อพี่ทางนี้
เอาเหรออะไร
เนี่ยตาม
กูบอก
อะไรอะไร
เนี่ยดูทางตามไปทางเรื่อยตามทางไปเรื่อย
เดี๋ยวเว้ย ตกไปตกไปตกไป
อ๋อโอเคโอเค หน้าที่คือกูคือตามทางไปเรื่อย
ใช่ตามทางไปเรื่อย
ใช่ไปเลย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 
เนี่ยเรามีชีวิตคนละสองครั้งเนี่ยเราตายได้สองครั้ง
โอ้เป็นไงกูไม่โคตรฉลาดเลยเว้ยถ้าไม่อยากเจอผีก็แค่หันไปทางพวกมึงเว้ย
พี่ถ้ามึงเหยียบกับดักเนี่ยบรรลัยเลยนะพี่
ไป
เอามีคนดักเลยเหรอ
อะไรนะบอกไว้นะอะไรนะ
พี่แล้วกูรู้ว่าหูฟังมึงดีเว้ยมึงต้องคอยฟังเสียงผีไว้ด้วย
โอ้ยกูได้ยินเสียงแล้วกูต้องทำยังไงโอ๊ต
ก็ อยู่ห่างๆมันไว้ไหม บ้านนั่นน่ะ
เหรอ
อุ้ยค้างรถผีค้างรถผีค้างรถผีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนคอมแรงว่ะพี่มีคนคอมแรงดูดิดูดิดู
อันนี้อะไรอ่ะ
กับดักอย่าไปเหยียบมันพี่
กับดักอย่าไปเหยียบด้วย
ปักสารตายไหม
ไม่แค่เสียเลือด
ไม่ตายจะเจ็บ
โดนผีได้ตบน้อย
แก้ดิ
พี่ข้างหน้ามีผีลองเดินไปให้ช้า
ไปไปไปพีไปพีไปไปไปพีไปไปพีไปไปพีไปไปไป
โอ้อย่าพูดว่ามีผีสิยิ่งพูดว่ายิ่งกลัวด้วย
พี่อ่าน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 
<laughs>
อ่าน
อะไรไอ้ชิบหายไม่มีแปล
นี่ผีผีผีตรงนี้ผีผีตรงนี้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 
ตรงไหนถ้าบอกก็กลัวดิ
เนี่ย ข้างหน้านี่
ใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหมอยากจูบกันเลยพี่อยากจูบกันเลย
ผมไม่อยากไปอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรอ่ะมีกล้องส่องทางไกลกูดูไหมน่ะ
กูไปก่อนเลยกูไปก่อนดีกว่า
เฮ้ยคนน้ำลองดูพี่ สตาร์ทเครื่องยัง
อะไร
อุ้ยอุ้ยมีคนเจอว่ามีคนโดนว่ะ
เฮ้ยโอ้ย
ผีตาเราแล้วไปรู้ มันเอากูนี่มันเอากูนี่มันเอากูนี่กู
อ้าวมันดักหน้าทางไอ้นี่
เฮ้ยอ้อมเราอ้อมได้ว่ะเฮ้ยอ้อมหนีว่ะ
เอาดิ
เอาความนี่มาอยู่นี่แล้ว ไม่โดนว่ะผมไม่โดนนะ
มีคนนำ
แล้วเลื่อนรถไหม
ขวาละซ้ายดี
โดน
ไม่โดนวันนี้ไม่โดนตบวันนี้ไม่โดนตบวันนี้ไม่โดน
ถ้าโดนก็รู้เรื่อง
ระวังแถบนะ
ขวาละซ้ายดีกันรถ
ไม่รู้เราไป
ไปเอา
หนีดิรออะไร พี่หนีมาทางนี้
เฮ้ย
อุ
อย่าให้
โอ้ไฟฉาย้แบตหมด
ย
มันเห็นอย่าให้มันเห็น อู้ใจจะวายแม่งเอ้ย
โอ้ยอยู่โอ้ยอยู่ไฟกูก็พริบไปเหี้ย
เฮ้ยมันติดบั๊กว่ะเอ้ยแม่งหายไปแล้วทำไมช่วงนี้ผีมาดุจังวะเกมนี้ เมื่อก่อนไม่ดุนะ
เดินนำสิ
เฮ้ยเมื่อก่อนผีไม่ดุนะแต่ตอนนี้ทำไมมันดุจังวะ
นี่ไอ้ผีแม่งแม่ดูมาแม่งมาไอ้ผีมันดูเลยไฟ
อาจจะดูพวกกูมาเลย
ปกติเราจะ
ไม่ดีเลย
ปกติเรา
ไม่ดีเลยนะ
พี5 นาทีแรกเราจะไม่เจอผีจำใส่หน้านะเว้ย
เอาแล้วไปไหนอ่ะ
ไปขวาเราไปขวามา5
แย่แล้ว
รอบแล้วเราไปซ้ายบ้างไหมใครบอกไม่กลัว
ใครบอก
นำดิ
ปากดีจังเลย
ไม่กลัวเขาไม่กลัวได้อยู่หลังสุดแล้วตอนนี้
ผีมึงรู้ไหมผีสไปเดอร์แมนเมื่อกี้มันจะฆ่ามึงได้นะภายในวิเดียว
เอา
ภายใน2 วิ
วิ่งหนีก็ไม่รอดนะ
ตายเลยเหรอ
ใช่แต่มี
เอาพี่ตัวผู้หญิงพี่มันเหมือนขาดการอบรมเลยอะ เดินตูดโคตรบิดเลยไม่ดีเลย
ไอ้โอ้ กูอีกแล้วกูทำอีกแล้วนี่คืออะไรกูโดน
เอาพยายามอย่าส่งเสียง
โดน
ที่ขวาได้เหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
นั่นแม่มึงเนี่ยโอ๊ ตแม่มึงนี่
น่ะนั่นน่ะ
พี่ เฮ้ยแม่งมาอีกแล้ว แม่ง
ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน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 
เฮ้ย พี่จะวิ่งเร็วเกินไปแล้วพี่จะวิ่งเร็วเกินไปแล้ว ผมว่าก็ได้
อะ
เอา
ใครโดน
ช่วยด้วย
โอเครู้เรื่อง
รู้สึกไม่ค่อยดีเลย
พี่ทำไมมึงเก่งขนาดนี้วะเฮ้ยกับการวิ่งหนี
เอาก็ตามมาไงพอตามมาอยู่ๆก็เหยียบแถบแก
ไอ้ผี ไอ้สไปเดอร์แมนมึงมามึงโผล่มาไวเกินมั้งอันนี้นี่
ช่วงนี้คนสร้างเกมน่าจะปรับผีให้โหดขึ้น10
โอ้
เท่านะ
แย่จังเลยอ่ะทำไมต้องเป็นตอนที่กูอยู่ด้วยอ่ะ
ทำไมป่ามัน
เอา
กูยิงใจตุ้มๆต่อมอยู่ตอนนี้อ่ะไม่ดีเลย
เอาวิธีนี้ไหมกลับด้วยความเร็วสูงคือหาฟิวได้ครบ3-4 อันก็กลับกันเลย
อ่ะไป
อ่ะโอเคเอาอะไรก็ได้ที่มันเร็วที่สุดเว้ยโอ๊ต
ฟิลไงหาฟิวเร็วที่สุด แต่แนะนำให้เดินเอาดีกว่า
นิกฟิวรี่
ไอ้คือ ไอ้สไปเดอร์แมนมันก็เร็วมันก็มาเร็วเกินสไปเดอร์แมนเมื่อกี้นี่
คุณนาม
สไปเดอร์แมน
มีบ้านที่ไหนเราเข้าบ้านนั้นก่อนนะ
เออใช่ผมต้องการเดี๋ยวนี้ผมต้องการฮิวเลือด
<laughs> ไม่พี่ไม่เป็นไร
ใครบอกไม่ใครบอกไม่กลัวผีกูอยากรู้ใช่ไหม
เฮ้ยใครบอกวะเดี๋ยวให้รู้นะ
<laughs>
วิ่งจันกันแรกเลยใช่ไหม
เอาผมไม่ได้วิจารณ์คนแรกผมตามพี่
ตามเหรอวะ <laughs> เราติดอะไรเนี่ย
เออทะเลาะตามเว้ย
เอ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้โอเคหายแล้ว
เอาเสียงอะไรอ่ะเหมือนคนหายใจเลย ถูกไม่ดีเลยไม่เป็นไรกูมีแมวน้องรักกูอยู่เป็นเพื่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวามือมันดึงดึงกรุ๊บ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 นี่
ปิดไฟได้ทำไมวะปิดไฟก็ได้วะอย่าลองแบตไปชาร์จ
อืม โกยได้โกยนะลูก
นี่มาแล้วนี่หน้าเราน่ะหน้าพี่หน้าผมคนเดียว
มันแม่มึงนี่โอ๊ต
ไอ้นี่หยุดได้สักทีแบบนั้นเนี่ยเมื่อไหร่มันจะโต
โตแล้วโตแล้วนี่แหละคนโตเขาเล่นกันเลย
นี่ตัวบ้านพี่เป็นไงฮะ
เขาโดน ไอเกมนี้เขาบอกเขาเปลี่ยนแบบใหม่ไง
<laughs> กูจะวาย อุ้ยอุ้ยดูมันเดิม
โอ๊ต
ออกไปให้
โอ้กูเห็นพี่เขาวิ่งโคตรเร็วเลยเฮีย พี่เองก็ไม่อยากตายนะผมรู้
คนเดียวเท่านั้นนำหน้าโคตรๆเลยไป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 เร็ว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  ไอ้
จูก็ได้ยินเสียงกระทุ้ง
กระทุ้งกูกระจายเลยวง เฮ้ย
เฮ้ยผมแบบวิ่งตามพี่อย่างเดียวเลยอะถ้าเกิดได้ยินเสียงตุ้มอะ
บอกแล้วว่ามัน
ถ้าเจอปั๊บกูมีคนแรกแม่งเลยกูไม่สุดแม่งเลยไอ้เหี้ย
บอกแล้วมาสามสี่คนนั้นมันเฮ้ยมุมนี้นี่มันมุมที่คุณนามตายในพีอย่าไปเหยียบอย่าไปยุ่งกับโซ่พี่เดี๋ยวมึงตายพี่
อ ย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
อย่าไปยุ่งกับมุมนั้นนะมันน่ากลัว
กด E ได้ไหม
พี่อย่าไปโดนมันมันจะพุ่งเหลามาหานะคราวเนี้ย
แล้วมันจะกด E ได้เหรอ
กดไหนลองกดอีดิ
กด E เพื่อตอบโต้ อ๋อปิดประตูอ่ะ
ปิดดีรออะไรอะ <laughs> ปิดได้ก็ปิดดิ
อย่าเพิ่งเอาไป
เออปลอดภัยปลอดภัย
อย่าไปเหยียบเศษแก้วพี่ มันล่อตูดตรงนั้นนะเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ ไอ้เหี้ยไฟปิดเปิดดิกูได้รำคาญจริงเลย
กดย่อย่องกด control control
เอาโอ๊ตไม่เห็นมีอะไรข้างในนี้เลย
control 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 มา control มา พี่
ไอ้เหี้ย frame
control กด control มา
rate กูเหลือ14เลย
ทำไมผมไม่มีของเลยผมไม่ใช่ไฟฉายอ่ะ
กด Tab ดูดิ
นี่นะ
น่ะมีแค่ไฟฉายอย่างเดียว
กระโดด
เดี๋ยวค่อยเก็บ
กระโดดกระโดดข้างหน้าอย่าไปอย่าไปอย่าไปเมื่อกี้
อย่า ไปจ้องมันเยอะอย่าไปจ้องมันเยอะเดี๋ยวมันวาร์ปใส่หน้าคนอีก
ไหนตัวอะไรไม่เห็นเจอเลย
มองมาไหม
แต่แถวนั้นอะ
มันวิ่งไปในป่าเลย
อ๋อเห็นแล้ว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 
พี่อยากเจอนักวิ่งไปในป่าเดี๋ยวจะรู้
โอ๊ตในป่าไม่มันปลอดภัยเดินทางเดินนี่แหละชิวเว้ย
โอ้โห ทางนี้ก็ไม่ปลอดภัยผี เจอพี่เมื่อกี้ไอ้สไปเดอร์แมนก็โผล่มาทีนึงสองทีนึง
สไปเดอร์แมนไงพี่สไปเดอร์แมน
ทำไมผีครั้งนี้มันดุจังวะฮะ
เฮ้ยคุณฟางคุณฟาง
ไหน พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น <laughs> พี่มึงใจเย็น
ของแหละ กูต้องการ save ชีวิตเดี๋ยวนี้ไง
โอ้ได้เพิ่มมาอีก3ชีวิต เราตายได้ 3 ครั้ง
ทีนี้เราก็น่าจะ
เขาโดนให้ไปตายเขาโดนให้ไปสองครั้งเห็น
ใช่เลย
เมื่อคลิปที่แล้วลองตายดูแล้วอยู่ดีมันก็ฟื้นมาไร้สาเหตุแล้วก็นั่งงงแล้วก็นั่งดูในคลิปตัวเองว่าทำไมมันเกิดมาได้ไงวะเฮ้ยอะไรทางซ้ายวะเลี้ยว
ผมพี่ก็โดนไปสองครั้งเลยนี่
เอา
ขวาไป
น้ำมันมัมน้ำมันมามีนี่นะ
<laughs> พี่ไปหามาดิ
พี่โอ๊ตอย่าไปเลยเว้ยค้างโหลดผีเลยเว้ย ไอ้เหี้ยสองตัวสามตัว
มามีนะโอ๊ตไปหามามีเร็ว
เออไอผีตัวนั้นไม่น่ากลัวถ้ามันจับคอคุณคุณแค่กด
พี่โอ๊ต
E ค้างเพื่อหนีจากมันมันจะขึ้นบอกอยู่
โอ้ไม่คือไม่
คือมามีไว้โอ๊ตมันคือแม่เราต้องการให้เรากลับบ้านเดี๋ยวนี้ไงเราเลยออกมาหา
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปผมค้างโหลดผีแป๊บนึง
เข้ารั้วบ้านซ้ายก่อนไหมรั้วนั่นน่ะฟาร์มนู้นน่ะจำได้ปะ นั่นน่ะ
เข้าไปทำอะไรอะเข้าปั่นไฟเหรอ
มันดีไงมันดี เฮ้ยเซิร์ช
โอ๊ตโอ๊ตทำไมมันไม่เห็นผีสองตัวแล้ววะ
ใช่ไงมีหลายตัว มากกว่า 1,000 ตัวในเนี้ย
จริงอะ
อย่าผีไอ้แค่ห้าครั้งเนี่ยโคกพวก
อุ้ย ชิบหายแล้วมันปวดหัวแล้วถอยดิรออะไร เฮ้ยระวังนะคนยืน
ไม่ดีเลย
อย่าเพิ่งค้างโหลดผี
นิ่งๆอะระวังนะ ออกซ้ายไหมซ้าย
โคโลนะนะ
ออกซ้ายไหมใช่ ออกซ้ายไหมไปฟาร์มซ้ายไหมพี่นำดิ การตัดสินใจสุดมึงอะสุดมึงอะเก่งสุดแล้วพี่
ได้เลย เอ้ยระวังแถบนะโอ๊ตเดี๋ยวกูว่า
เธอรถกับดัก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 ผีวิ่งวิ่ง
แถบ แถบนี่อร่อยนะ
ไปจับดิจับดิเอาดิอุ้ยเสียงอะไรทางซ้ายว่าออกขวาแบบ <laughs> ต่อหลังเพื่อนหมาไม่กัด
อะไรอะกู้ชีพว้าว
เธอรถ
พี่มันออกห่างมาพี่
ข้างหน้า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 อย่าไปข้างหน้า
ไม่มันอยู่ในป่าอยู่ในป่ากระโปดโอเค
พงไพรพงไพรโอ๊ตพงไพรเมน
ทำไมมันโหดจังวะทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว
ไม่
ไม่รู้แต่ให้รุ่นมี2ตัวกูไปละ
กูไม่ทันได้อ่านโอ๊ตเอ๊ะทำไมอยู่ทำไมกูตาก็
อุ้ย
อู้หน้ามืดมืดหน้ามืด
พลามัว
อุ้ย อุ้ยไม่มีอีกตัวนึง ไปเลยไปแล้ว
ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยอ่ะ
และคือสิ่งที่พีคคือเราวิ่งเข้าป่ากันไงเข้าป่าคือผีมันเยอะ
โอ้ทำไมห้องกูร้อนเลยวะโอ๊ต
เราไม่ได้ร้อนพี่เรากำลังกลัว
นั่นเสียงไอหายใจอ่ะโอ๊ตมันหิวข้าวเอาข้าวให้มันกินดี
พี่เมื่อกี้ <laughs> พี่หยุดขำไม่ได้ว่ามันเห็นตอนหน้าตาเลยอะ
ไอ้เหี้ยจู่ๆก็เห็นอยู่ก็โผล่มาตรงแถบเลยโอ๊ต
กับดัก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 ข้างหน้ากับดัก
พี่พวกกูกับดักพี่อยู่ไหน เออกู้มันพี่
กูเสร็จแล้วโอ๊ต
เออ
หมูชาชิปูจานยอ
เอ้ยเหี้ยสไปเดอร์แมนมาปั๊บตัวใครตัวมันในทีวีนี้
แล้วก็เสือกมาเจอกับผีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะน่ารัก
หมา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 บ้านหมาบ้านหมาบ้านหมาระวังด้วยบ้านหมา
มันห้องห้องเราก็โกยเนี่ยเดี๋ยวรออะไรถ้ามันห้องห้องปุ๊บเราโกยเลยอย่าไปยุ่งกับมัน
ทำไมหรอ
อือหือ
เอา
เฮ้ย
ไปละไปแล้วกูขอโทษไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวมายากลมายากลบ้านทะลุ
เราผมด้วย
เฮ้ยเนี่ยเรามามุมนี้เดี๋ยวบ้านหาย
เออใช่โอ๊ตกูก็เป็นเหมือนกัน
แล้วว่าเราจะมีคนเจอหมาว่ะ
อ้าว ยาวิ่ง เพื่อนเราไปไหนอ่ะไม่ดีเลย
ไม่รู้มีกูอยู่นี่เลยกูอยู่ตรงนี้แล้วกูไม่ไปเร็ว
ไม่ดีเลย โอ๊ตรอแถวนั้นมีเศษแก้วเลยโอ๊ต
ไม่เป็นไรยืนอยู่บนกองไม้ปลอดภัยหายห่วงตายแน่นอน
บูจะจิบบูจาโน
เนี่ยเห็นไหมถ้ามา3-4 คนมันจะเฮฮาไม่ค่อยน่ากลัว
ใช่มันไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
พีมึงลองมา 2 คนกูดิมึงได้ตาย2คนแรกอะ
เสียวมันขาดอะไรโอ๊ตผูกเชือกผูกคอตายเหรอ
ปีศาจ อุ๊ย ดูสโคป8 ส่องท่อนไม้นั่น ไม่เหมือนคนใช่ไหม
ไม่มีข้าวโพดแปลเหรอ ไอเสียงหายใจ
ผีนำให้ผีนำพี่นำแล้วไอ้นี่ไป
เอ้าแล้วโอ๊ตไม่รับบ้างเหรอ
นำไปแล้วนี่จำได้เจอผีจำใส่หน้าไปแล้วนี่เรา
เออ ไป ตากล้องไว้
ไม่ต้องมาพูดเลยโอ๊ตปาตามนำละ
เอ็นหลบขวาหลบซ้ายเพื่อซิกแซก
เอ๊ะมีเศษแก้วโดนระวังนะ
ขอโทษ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 
เฮ้ย
ร้อยแรงนะคราวนี้กู
เฮ้ยไม่ดีเลย ลอยแรงลอยลอยลอยแรงเลยลอย
กดคิวเพื่อดูชื่อเพื่อน โอ้พี่ทำไมมาเร็วยังอ่ะ
เอาตามหลังเพื่อนมาไงตามหลังเพื่อนมาด้วยกันโอ๊ต
พี่ ดูในบ้านในบ้านมีกล่องในบ้านมีกล่อง
ไปในบ้านกัน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน
ลอยแรงเลยโอ๊ตลอยแรงนี่
ปีเข้าบ้านไม่ได้หรือเปล่านะ เข้าบ้านไม่ได้แต่มารออยู่ในบ้านเราเลย
เอาพี่อาร์มเก็บอะไรไปอ่ะ
รีบเข้าดิรออะไรไหม
เฮ้ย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 ไปเรือไปเรือไปเรือไปท่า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 เรือ
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ได้นี่มาได้อันนี้มาได้
ได้นะ
โอ้โห
โอเคผมอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
อันเท่านี้
ผมอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ไปเลยโว้ย โอ้ยกับดักกับดักล่อกูแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย คือเอา
ลาก่อนแล้วพี่อาร์มสี่ถึงแกเก็บไว้ยังเก็บของอ่ะ
กด E เอาออกไปทีสิโว้ย
ไปแล้วมันอยู่ข้างหน้า
ไม่มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เสียวเว้ยเสียว
นี่กับดักนะกับดักน้อยนี่เก๋
ตัวไปเก็บกันรถอุ้ย
หน่อยแน่
เก็บแล้วเก็บแล้วกลับมากลับมา
ค้างรถที
อ้าวเยี่ยมดีมาก
ไปเรือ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 
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราเริ่มหลงกันแล้วล่ะ
เอาเพิ่งรู้เหรอโอ๊ต
รถข้างหน้าเรารถ
อะไรอ่ะ
เปิด
โอ๊ตรู้แล้วกูจะเล่นอะไรดีนั่นไม่ใช่นั่นพ่อมึงนี่โอ๊ต
ไปแล้วไอ้มึงเล่นมุกขยะเกินกูไปแล้ว
น่ะ มาเรียกมึงกลับบ้านโอ๊ตไม่ยอมกลับบ้านสักทีเดี๋ยวไม่ดีเลยนะ
พี่ ตอนนี้คนจะมีคนหนึ่งพาเราไปหาเป็ด
โอ๊ตระวังด้วยเวลาเป็นคนมาบ้านมึงอ่ะมึงไม่ควรเอามันเข้าบ้านด้วยเดี๋ยวมันมาตุยตูดมึงเว้ยโอ๊ต
ทุลีด
อย่างเช่นไอ้เพลงเป็นตัวอย่างเนี่ยโอ๊ต
แค่นั้นไม่ค่อยอยากจะปล่อยให้เข้าบ้านสักเท่าไหร่นอกจากปีนหน้าต่างเข้ามาเลย
<laughs> มันปีนหน้าต่างเข้ามาแล้วโอ๊ต
ใช่มันชั่วมากปีนหน้าต่างเข้ามา
โอ้ยแย่เป็นบ้ารถดูเพื่อนดีๆจริงเลย
มันคือโจรแหละ
เฮ้ยใครอะโอ๊ต
อุ้ยมีคนเดินผ่านกับดักได้ไงวะ
มันน้ำมันมาพี่นะ เฮ้ย คุณอาร์ม418
โอ้เกือบตายพี่ไพ่
เฮ้ยทำไมบอกได้คุ้นๆเหมือนมีอะไรยืนๆอยู่แล้วทำไมหมู่บ้านนี้คุ้นๆเหมือนเราเดินผ่าน
เอา บ้านไหนเนี่ยบ้านเราเองโอ๊ตเข้าได้หมาไม่กัด
ไม่อะ
แต่หมาเห่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเคมีคนตาย
ชาชาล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 าแบบไตใจพุง
รอเกิดไหมเกิดไหมคราวนี้เกิดไหม เกิดไหมคุณนาม
เกิดเกิดเกิด
เกิด
เอายืนอยู่ข้างผีเลยเอ้ยมัน
เกิด ถอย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  กูเพิ่งเกิดให้กูโตนี้เหรอ
เอาทำไมมันว้าตายวะ
พี่รอเฮ่อะไรวิ่งไปหาคุณนามดิ
โอ้ โอ้โอ้โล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 
รอเฮ่อะไรลมกลุ่มดิ
ทำเราด้วย รวมกรุ๊ปอาบุญมี
รู้สึกว่ามันจะมีคนโดนผีต่อยหน้าหลายรอบวะเนี่ยใครก็ไม่รู้
เอ้ยโอ๊ตกูยังไม่โดนเลย
เฮ้ยข้างหน้านั้นมันข้างหน้านั้นมันของแรงเลยนะแรงด้วยนะ
ปลอดภัยโอ๊ตปลอดภัย
พี่อยากโดนตบทีเดียวร่วงเหรอพี่
อะไร เนี่ยโอ๊ต
มึงรู้ไหมพี่กูสับ100
โอ๊ตจริงอ่ะ
เมตรมันยังเอากูอยู่เลย ใช่ลองแล้วสับ100 เมตรแม่งดึงทีเดียวกูตายไปเลย
แย่จังไม่เข้าไปก็ได้วะ
สับเกียร์หมาขนาดไหนมันก็เอาไม่อยู่
แบบขอชาร์จแบบนึงขอชาร์จแบบนึง
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
กูตกใจพอดีผีคิดว่าใคร
แปดแท็บกดแท็บกดแท็บ อ้าว วิ่งไปไหนเนี่ยไม่ดีเลยไม่รอเราเด็กๆน้อยเลย
เออ ซาตานาเราว่าเราไปรวมกลุ่มบ้านเก่ากันก่อนแม่เช่นรูปเฟืองไม้ไม่ใช่
โอ๊ตอะไรอ่ะโอ๊ตข้างหน้าเรามีไฟด้วยอ๋อโอเคกูอะไรเฮีย
ไม่
<laughs>
กูกำลังจะวิ่งไปหาเลยดูผู้อยู่รอด
ตอนนี้ถ้าคุณน้ำตายเหลือศูนย์เราก็ยังสามารถชุกได้จนกว่าคุณน้ำหัวจะขาด
เอาหัวขาดได้ด้วยเหรอ
ก็ไอผีสไปเดอร์แมนเมื่อกี้แหละทำให้หัวเราขาดมีอยู่แค่ตัวเดียวเนี่ย
อ้าว
สไปเดอร์แมน
ใช่ หึ
รถจะตามผมมานะไปตรงเห็นข้างบนไว้ตรงข้างหน้าเราอะตัว
เอา
L อะ
นั่นใครอ่ะโอ๊ต
อย่าไปสนใจมันเราไปหาหุ่นเพิ่มพลังชีวิตกันดีกว่า
ถ้าเกิดกูไปหามันจะเป็นอะไรป่ะโอ๊ต
เราจะโดนจับคอพี่เราโดนบีบคอ เฮ้อเฮ้อตัวเบลเลอร์เลยยัดเข้หันซ้ายทีนึง
แล้วราคา
<laughs>
ไหนวะ
นั่นไงตัวเบลเลอร์อะไรมึง
อ้าวทำไมผมไม่เห็นวะ
มึงเขาไปเห็นหน้ามึงอะผีเห็นหน้า
พี่มึงปรับความสว่างเท่าไหร่ในจอมึงเนี่ย
เออ
พี่กูล่อ 50กันหมดแล้วพี่เขา50มาตั้งแต่เริ่มต้นกันหมดแล้วพี่
30 เอ้า แล้วโอ๊ตแล้วมึงบอกว่า50โอปอดไว้ยังกูเลยปล่อย30เลยกูเสียว
ว้าย โอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่ยจับตูดใครไม่รู้ไปแล้วไปเร็วไปเร็ว วิ่งได้วิ่ง วิ่งได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่งนะครับระวังนะครับแล้วมาเล่นพับจีอะไรแถวนี้เนี่ย
แล้วมันก็จะโผล่มาทุก5 นาทีเลยนะโคตรทุเรศเลย
5 ทีอะโอ๊ตไม่ใช่ลูก2 นาทีเหรอ
ไม่กูว่าทุก 5 นาทีเพราะว่ามันนานๆทีเจอหนึ่ง
เอาถ้าเกิดผ่านมาสัก2 นาทีนี่ก็ดีเหมือนกันนะโอ๊ต
มุมนี้คุ้นๆว่ะ
ไปผีนำผีไปข้างบนสิ
ได้เลยครับพี่
กูนำไปหลายรอบไม่ให้กูเกือบตายเพราะพวกมึงนี่แหละ
เนี่ยต้องมองหาหุ่นให้ดีเขาเนี่ยเพิ่มพลังชีวิตให้ด้วย
เอามาข้างบนแล้ว
เราตายได้อยู่ประมาณ 3 ครั้งแต่คุณนำแต่สองงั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 ง
ใช่เลย ไม่นับพี่ไม่นับน้ำอ่ะ เออมันตัวไม่ค่อยดีเลย แค่พื้นก็แย่แล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้เหี้ย
อะไร
ชนบทชิบหายเลยไม่มีไม่ลาดยางอ่ะแย่ที่สุดเลย
มันมีที่ไหน
ผมขอ
จะเอาไปทำไมเนี่ยพี่ไม่ได้ช่วยเลยเลย
อ้าว หรอไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ใช่นอกจากทำมึงติดกับดัก
คือตามมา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 โอ
โอ้ซาตานาแล้วว่าเราวิ่งตาม
้
โอ้
ถนนเถอะ
โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตนั่นมันป้า
เอ้า ยังอยู่
กำลังนั่งมองอยู่เลย
ข้างบ้านนี่นะ ป้าข้างบ้านมาตามมึงกลับบ้านแล้วโอ๊ต
ทุเรศผีทุเรศ
เอ้ยลืมไปบ้านกูไม่มีบ้านข้างๆดีกว่าไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้เสียว
จะคลิกเมาส์รัวๆทำไมเนี่ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยทำไมมันคุ้นๆวะ
เฮ้ย ตกใจหมด อยู่ๆก็วาร์ปมาไม่ดีเลยนะคุณ
คุณไม่ใช่คนแรกที่จะมาพักที่
You are not the first
นี่
who will stay here.
เอา งั้นกูก็น่าจะเป็นคนที่สามนะเพราะนับมึงด้วย
วิทำไมจอดับกระพริบกระพริบแปลกๆวะอ๋อ
ทำไม ให้มอง
แล้วทำไมเราวิ่งกลับมาที่เดิม
เอาไม่กลับมาทางเดิมดีกว่า
เอ้ย เอ้ยโอ๊ตเราถือว่าเราเป็นคนแรกเราที่มาที่เนี่ยรู้ไหมเพราะอะไรอ่ะ
อะไร
เพราะว่าเรานับมันเป็นคนแรกเว้ยดังนั้นเราก็เลยเป็นคนแรก
อ๋อกลับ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 
เอ้า สวัสดีป้า
คุณนามเราไป
ไปทางขวา
ป้าทำอะไรอ่ะ
พีมาทางนี้ดีกว่า
โอ้ยชิพูญญาโย
น่าจะไปทางที่คุณนามตรงไปน่าจะมีเรือ
เอาไปจะไปขึ้นเรือเหรอไม่ดีเลยดีเจสันเหรอ
ไม่อยากเล่นบุกขยะดิแปลไม่ออกเนี่ย
ไปผีนำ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 ไปผีนำไป
พี่
ได้ดู นั่นอะไรอ่ะ
มันไม่มีพี่วิวไม่มีเราเนอะ มันไม่มีนะมัน
เฮ้ยทางขวาขวามือเรา
เอาอย่าเพิ่งแตกกลุ่มนะตามผมมาผมวิ่งแล้วเนี่ย
กระโดดถอยถอยกระโดดถอยกระโดดถอยให้ผีไปคนเดียว
พี่แนะนำให้เดินนะถ้าเวลาผีมาจะได้วิ่งทันเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวตัวละครเหนื่อย มันมีแต่มันจะเหนื่อยด้วยการเสียงหอบ
เอานี้แตกเลยเหรอ
<laughs> อย่างเงี้ย
จบแล้วไอ้เหี้ย โอ๊ตข้างหน้ามีประตูด้วยอะ
เปิดรูทวาร ข้างหน้านั้นเรา <coughs>
อะไรอ่ะ น้าป้าข้างบ้านอีกแล้ว เขาจะลากเรากลับบ้านนะโอ๊ตความจริงเราผ่านมาได้นะโอ๊ต
เฮ้ยเก็บฟิวก็ได้ฟิวจำได้มีอยู่แถวนี้อยู่อันหนึ่ง ไหนไอ้ตรงที่ป้ามสั่งไปละดูสังเกตดูสิ
ป้า ดีกับป้า
มีฟิวไหมมีฟิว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 
ผีผีเรารีบ
มีไปเก็บแล้วดึงออกมาแล้วกด Tab ดูว่ากี่อัน
เอ้า ตรงนั้นมีแก้วนะ
เก็บคุณน้ำกด Tab ดูได้กี่อันมันมีกี่อันมันจะขึ้นบอกอยู่ โอ้ยถ้าได้สองอันน้ำมันเลย
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
ตรงนั้นมีเศษแก้วนะผมบอกแล้วนะ
อยากล
มันเดินมาเรารีบไปกันเถอะ
องสักตัวไหมอยากลองสักอันไหม ลองไหมลองไหมลองวิ่งเข้าไปหาไหมพี่
โอ้เราเข้าไปทางนั้นมันจะเจออะไรโอ๊ตเข้าทางที่มันเฝ้าอยู่อะ
ไม่รู้แต่ให้รู้แล้วว่าถ้าโดนอีกไกลอีกรอบหนึ่งเราจะโดนผีไล่จับ
โอ้ทำไมมันเหมือนกำลังตามเรามาหรือว่าป้าข้างบ้านนะไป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 กูไม่กลับบ้านหรอก
ไปไปเถอะอย่างนั้นก็ดีกว่าป้าข้างบ้านที่แม่งอยู่ในถ้ำมาเยอะชิบหายเลย
ทับ
ใช่มันอยู่ในถ้ำ
เอาคุณอาร์ม18
รถ
มันไม่ใช่
เจอเรือแล้วเนี่ย
รถ
มันไม่ใช่เรือที่นี่มันไม่ใช่เรือ
โอ้โห
ทุกคนระวังนะได้ยินเสียงแปลก
เอางี้ไหม
กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูเสร็จแล้วกูไปแล้ว
ถ้าเดี๋ยวถ้าเราเห็นบ่อน้ำแบบโล่งๆทะเลเมื่อไหร่เราก็จะวิ่งลงทะเลเลยรู้ป่ะคนเนี้ย
ยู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 
เอาป่ะวิ่งลงทะเลหนีผีได้นะ
ๆวันนึงวันนึง
อะไรป่ะพี่
เอ๊ะทำไมอีกาวิ่งลงมาเนี่ยไม่ดีเลย สึกคอใจคอไม่ค่อยดี
ไม่รู้ว่าทางใครทางมันถ้ามันโผล่มาเขาเนี่ย
ผมกำลังจะตามหลังอาร์มที่18เลย
ถ้า ทำไมต้องให้กูดำเดี๋ยววะเฮ้ยฮัลโหล
เอ้าพี่เป็นผู้ใหญ่แก
อืม
ผู้ใหญ่ต้อง
ไม่
20 กว่าแล้วนะ
นำทางเด็ก
ไม่พี่ ไม่
ใช่ว่าผมยัง15 16อยู่เลยนะพี่
ไม่พี่ไม่ฟังพี่เว้ย
ความเป็นรุ่นพี่เลยอ่ะ
คือพี่นำมา4-5คลิปเลยโอ๊ตคุณโอ๊ตนี่ไม่นำสักทีเลย
ไม่ก็พี่เป็นผู้ใหญ่ไง ผู้ใหญ่ต้องเดินนำหน้าเด็กไงพี่ มันเป็นหลักมันเป็นธรรมชาติพี่
อย่าเหยียบเลย อย่าไปอย่าไป แก้วแก้วเขตแก้วเมื่อกี้อย่าเหยียบด้วย
ไม่ทันละเหยียบไปวิหนึ่งแล้ว
มา
อ้าวมีคนโกยเหรอเราโกยตามดิ
คุณคนกูรู้สึกทำไมกูรู้สึกว่ากูต้องโกยตามพุงด้วยวะ
เฮ้ยผีเดี๋ยวผมไม่กลัวไงปากมันดีไปเหรอไม่กลัวเลยไม่กลัวสักอย่างเลย
ก็มาเลยครับก็ไม่ได้กลัวหรอกครับ
แหมลองเสียงหลงตัวนั้นคืออะไรวะ
อ๋อ เมื่อกี้ย่ามาไงว่าย่ามาเขาเรียกกลับบ้านไง
แป๊บนึงส่องกันส่องกันส่องกันเนาะไอ้นั่นดีข้างหน้าเราตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย ทะเลเราจะไปหาเรือได้แล้ว ลงทะเลกันเถอะ
ทุกคนถ้าเราเป็นอุซุมากินารุโตะเราวิ่งลงทะเลตั้งนานเลย
ใช่เราลงได้แหละหวังว่ามันจะไม่แก้บั๊กแล้วนะ
ใครนะใครเสียงนกคนแรกนะ
เจอกันน้อง
ไม่ใช่ผมมันไม่ใช่ผม
อืม
เอ้า ไม่ดีเลยนะคุณอา18ทำไมวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
โหถึงก็ต้องวิ่งซ่อนพุ่มเลยเหรอวะ
นี่อะไรอ่ะ
เห็ด
เซซ่าคุยกันทำโบราณเด้อ
มันคือเห็ด
อ๋อเห็น
อุ๊ย เมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรแวบ
มัน เอา
นั่นน่ะหน้าเราแบบ
นี่เดี๋ยว
เฮ้ยตัวนั้นไม่ต้องกลัวปลอดภัย
ไหน ไหน
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวจับ
แต่คือ
กูได้เสียงอะไรแปลกๆมึงคุยมันเถอะ
ไม่ต้องกลัวผีเนี่ยเราวิ่งมาลึกไม่ต้องกลัวผีน้อยผีน้อยน้อยหมายถึงผีตัวน้อยนะแต่มันโหด
ว่ามึงเข้าไปทางนั้นทำไมไม่ได้วะน่ะโบสถ์อ่ะ
จะเข้าไปทำไมไม่เกินเลย
มีอะไร
ผี
เขื่อนเลยนะ
อ๋อเพื่อน
มันเต็ม
เราเองอ่ะ
ถ้าเราวิ่งลงชายหาดได้
มันเขื่อนเลยนะบอก
นำลองไหมลองวิ่งล้อชายหาดไปเลยเดี๋ยวไปเจอเรือเอาเปล่าเอาเปล่า
อ่ะไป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 
วิ่งลงน้ำไปนะไม่ได้ล้อชายหาดแต่วิ่งลงน้ำแม่งไปเลย
เอาเสียวจังเลยอุ้ยเสียงหายใจน่ารักจัง เอาเออเราก็เดินขนาดก็ได้จะได้ไม่ต้องเกี่ยงกันว่าใครเป็นไม่นำหน้าอะไรเนี่ย
โอ้ยแขน สายตัวหนึ่งระวังนะตัวหนึ่งนะตัวหนึ่ง ระวังนะหูฟัง
โอ้ตกใจหมดเลย
ไปได้เยอะกันไปแล้วโอ้โหทางหน้าแล้วทางหน้า
ถ้ามันจับหูเมื่อไหร่ก็จะเอแล้วกัน
ผีขวาขวา
เอามาใส่เกียร์หมามาน่ะนับ1 2 3ใส่ไปหมดเลย อุ้ยซ้ายมา
โอ้โห
1 2 3ไป นำไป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 
ไปก่อน
ไป กลับแล้วกูกลับแล้วกูกลับแล้ว กูกลับแล้วกูกลับแล้ว
โอ้โอ้โอ้กูขึ้นมาบนป่าสุดเฮ้ยไอ้เหี้ยหมาตบกู
ผีมึงออกมาไกลๆมันผี
อุ้ยแม่งมันเมื่อกี้มันสปอนต่อหน้าเลย
โอเคมันกลับแล้ว
เฮ้ยพี่
เอาโอ้โอ้มันตกเลยเหรอเจ็บมากเลย
เดี๋ยวสักพักมึงก็ล่วงแล้วพี่ มันน้ำลงมาเร็ว
ช่วยด้วย
นั่นใครอ่ะน้ำปลาข้างบ้านนี่
ช่วยด้วยโดนจุก
มันน้ำกดคิวลงมา ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมามันเจ็บค่อยๆลงมา
โอ้ปลาข้างบ้านนี่
แม่ง เมื่อกี้แม่งมันสปอนต่อหน้าเลยใช่ไหม
เฮ้ยบ้านริมน้ำบ้านริมน้ำไปดูบ้านริมน้ำอาจจะใช่เรือ
โอ้แต่มีปลาข้างบ้านอยู่นะเว้ย
อย่างน้อยก็ดีกับไอ้สไปเดอร์แมนเมื่อกี้ว่า
สไปเดอร์แมว
เราจะจังไงที่มันหนีไม่ทัน
อู้
อู้จีเซอร์ลงน้ำเลยมั้ยนะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ กูหลักกูเอง
มันคือพระเจ้าอ่ะ
เอาแล้วพี่เขาขึ้นได้ไงวะ
ดูสิครับ
อ๋อโดด
ไปอ้อมๆไปสักนิดแล้วก็เดินลงริมน้ำมาเถอะมันไม่ค่อยปลอดภัยว่ะ
ไม่
นั่นใครอ่ะ
เมื่อกี้แม่งมันสปอนต่อหน้าเลยเมื่อกี้นี้
ผมเมื่อกี้นี่กำลังวิ่งเลยแล้วอยู่คนปอตดาเลยแบกบุมอะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน is my hand is สไปเดอร์แมน
กระโดดถ้า กระโดดถ้าเป็นการ์ดจอตัวเก่าผมนะแม่งวิ่งหนีไม่ได้นะทำตายหายนะถ้าตัวเก่าผมอะ
ไม่ไปบ้านหลังนั้นนะบ้านหลังนั้นดูน่าสนใจนะ
ไม่เราจะไปบ้านเรืออย่างเดียว ภารกิจเราคือทางออกเว้ย
โอเค
โอ้โหไอ้เหี้ยมันอยู่หน้าผมอีกนี่
วิ่งเดี๋ยวรออะไรอย่าไปจ้องมันเดี๋ยวมันมาหา
หน้าผมนี่
นี่อะไรอ่ะ ข้างหน้าอะไรอ่ะ
เราจะได้กดตรงนี้นี่กระโดดจะได้เปล่าครั้งนี้มี
มุมคุ้นๆเหมือนมีคนมาตายใช่ตายเพราะผีจับผัว
ที่ผมตายดิ
ไม่ดีเลยโอ๊ตคิดดีไม่ได้เลย
<laughs> มันก็อย่าไปคิดแบบนั้นอยู่ ไปดิรออะไรอย่าลีลา
กระโดดนี่กระโดดนี่
พี่จะปวดที่เราตายเลยโอ๊ตโกงเกิน
<laughs> มีคนโดนอีกแล้วอ่ะ
เอา
แต่ไม่ได้โดนตบอ่ะ
อู้เสียว
ไอ้ผีโดนแทงเลยนี่ กระโดดอย่าอีกาอีกาอีกา
กลัวอะไรแหละ
กูไปแล้วเฮียกูไปแล้วกูไปแล้ว
อย่า
กูลงทางนี้กัน
moonwalk ผม moonwalk แหละ
เราไปหน้าไปหลังก็ไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย วิ่งดิวิ่งดิมุมเนี้ยมีคนกระซิบกระซากวิ่งดิ
อ่ะเครียดวิ่งว่ะเดี๋ยวพอไง เอ๊ะเฮียมีคนกระซิบกระซาบอยู่ด้วย
<laughs> เลาะริมน้ำไหมวิ่งวิ่งลงน้ำเลยวิ่ง
แต่
วิ่ง
ลงน้ำเลย
วิ่งตะริม
วิ่งลงริมตลิ่งกันเถอะ
สนุกจริงๆวันละแล้วเราจะไปลอยกระทงกันเหรอ
ไม่ลงน้ำหนีผีเฉย
เอาลงได้อะ
มาด้วยกันเปล่าพี่หนุกนะ
มันนี่
อย่างน้อยมันก็ปลอดภัยกว่านะ
อู้หลุดไม่กระตุกหลุดผีใช่ไหม
ก็ผีมันอยู่ริมฝั่งอะเราก็ออกห่างๆจากฝั่งเลยรออะไร
เฮ้ยแมว ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอเคมาคนไอเคมาไอเคมา
ไหน เคพีเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่
<laughs> ถ้ามีเคจริงนี่ก็มันอยู่เหมือนกันนะแถวนี้
เออเนาะเพราะว่าน้ำมันจะดูเป็นที่ปลอดภัยเกินไปโอ๊ต
อู้ซาตา
เออพี่ก็ว่ามัน
เอ้า
นาอุ้ยนี่มันเดี๋ยวนี่บอลอะไรอ่ะ
แหละ อู้ย
พี่มาดูดิ น้ำมานี่ดิ นี่บอลอะไรวะ
ฮะ
จะขี้มีลูกบอลแถวนี้ด้วย อ๋อบอลเขตมันไม่ให้เราข้ามแปลว่าเราต้องไปหามัน มันไม่ให้เราข้าม อันนี้เรืออะไรวะ
ไปกันไป
นี่เรืออะไร
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นรูปปลาไหมรูปปลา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 แผนที่อ่ะรูปปลาอ่ะ
เจออะไร อ๋อใช่แต่เราต้องหนีจากผีตัวนี้ไอ้พี FK ไปแล้ว รอยพีกัน